สวัสดีพี่น้องครับหมู่ลงมาแล้วข้อยขึ้นก่อนบัดนี้ก่อนสินอน
มาหากับเขาเนี่ยแต่โบเอ้ย
บอกผู้ใด
ฉันนี่แม่
เอาไปสอดชุดแต่ยามใด
อ้าวเขาก็ให้เวลาห้านาทีเลยก็แลนจวดจ้า
มันถอดมาแต่บันไดพู้นติ
ปาด โอ้แมันยังอีกยูทูบเบอร์
แม่เลาไวไวแหมแม่ติ๋มไวแรงพี่น้องคันแม่นลงร้านหรือว่าอิหยังนี่แม่สิถือกล้องขึ้นมาเดะคือจั่งเลาเปิดวิดีโอไว้เลยเดะแม่กดวิดีโอค้างไว้บ่ ประชุมแล้วพี่น้องขณะนี้เวลาตีสามบ่
ตีสะตีสองห้าสิบตีสามอะละ
เออจะตีสามพี่น้องนะครับ ทีมงานเราประชุมเรียบร้อยชี้แจงกฎระเบียบต่างๆ แล้วก็ชี้แจงถึงการซ้อมต่างๆ ก่อนสิเปิดฤดูกาลนะครับ พี่น้องทุกๆแผนกมื้อนี้แต่ละคนแต่ละแผนกโอ้ยทยอยกัน ทุกคนทยอยกลับมาแล้วนะครับบ่ว่าสิเป็นช่างไฟเบื้องหลังทุกอย่าง พี่น้องแดนเซอร์กำลังทยอยมาพี่น้องหมอลำพร้อมเก่าใหม่เข้ามาบ้านพักซ้อมเริ่ม 15 นี้นะครับ แต่ละคนก็ได้พู้น
น้องอะไรนะน้องอะไรนะนี่นี่คืออะไรน้องอะไรนะชื่อบอกดังๆสิชื่อน้องอะไรนะ น้องแอน
โอ๊ย โอ๊ยผู้นี้ผู้นี้สิสิรำเป็นนางเอกปีนี้ อันนี้รำเป็นนางเอกใช่ไหมครับ
ปากแขกไง
นี่ไงน้องแอนมันสิรำเป็นนางเอกปีนี้เนาะแม่นบ่พ่อ
อ้าวชื่ออะไรชื่ออะไร
เบ้
จบ
ย
อย่าทำอย่าอย่าทำอย่างไร
ไม่ต้องถามอีกใช่ไหม ป๋าแขกพี่น้องผู้เพิ่นขับรถเป็นอ่าทีมเบื้องหลังเวทีงามๆฉากงามๆก็ญ้อนอีพ่อเพิ่นทีมงานเบื้องหลังนะครับ แต่ละคน อันนี้พี่ปอเรียบร้อยแล้วพักผ่อน นี่นะครับ อันนี้ อันนี้เสร็จจากการไล่การอันนี้แล้วก็สิแบบว่า ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีมงานเราหลังจากที่จบงานจบไลฟ์เอาเนี่ย พี่น้องมื้อนี้ต่อหน้าต่อตาไปกอดผู้ชายแม่นหยังอีกอันนี้แม่นหยังอีกป๊าดว่าแม่นหนีไปนอนแล้วมาหากอดผู้บ่าวอยู่บัดนี้เว้ย ผู้บ่าวใหม่อีกแล้วติ
ดูดูดวงดูดวง
เนี่ย ป๊าดต่อหน้าต่อตาพี่น้อง ปากบอกรักบอกรักจั่งใดจั่งมากอด
ดูดวงน้องน้องเขามาใหม่เขาเลยดูดวงอยู่
เออดูดวงมาจั่งใด
ใช่ครับ
อ่าเบิ่งดวงให้เพิ่นแหน่
เกิดวันหยังนี่ วันเสาร์ เกิดวันเสาร์ปีชวดสรุปวันสงวันโสมาเมียเอาเมีย
เออ
มาเสียมาเสียงหยังนี่
งูบ่
งู
งูน้อย
ฮะ งูน้อย
แม่น
โอ้ยงูน้อยงูวันวันเสาร์อาทิตย์วัดงูน้อยงูตัวนี้เป็นงูที่แบบว่ามีวาสนา
เออ คือว่าจั่งซั้น
มีผู้ใหญ่ค้ำสู้
หือใหญ่ส่ำใดผู้ใหญ่นี่
ใหญ่เลยประมาณร้อยกว่ากิโลร้อยสิบสี่นี่แหละ
บุ ติ
อืม
ป๊า
เราจะมีค้ำสู้เออมาสู่มาห้มันจะเป็นผู้อุปถัมภ์
ดมาโชคมาหมานแท เออ
อืม เอ๊
ผู้ใหญ่นี่ลักษณะใดผู้สิเข้ามาอุปถัมภ์เพิ่นนี่เป็นผู้จั่งใด
โอ้ยเป็นผู้ใหญ่ๆแหน่จักหน่อย
เออ
ผู้งามๆอืมมันบ่ค่อยอาบน้ำเออ
งาม บ่ค่อยอาบน้ำ
เป็นฮอดหัวหน้าวงนี้อีนี่
โอ้ หัวหน้าวงอีก
เออ
มีงบัดนี้อาจสิได้เอิ้นบอสบ่ซั้นนี่
จังว่า
ผู้อุปถัมภ์โอ้
ศีลวาสนา
ดีบ่เบิ่งจั่งใด
นี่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 มันคือบ่ค่อยมันมันบ่เห็น
เบิ่งใกล้ปานนั้นติ
แม่นหัวหน้าน้อยเป็นบึงกุยบ่ครับนี่
มัน หัวหน้าน้อยเพชรเบิ่งคุย
เนี่ย คือท้วงหลายคนแต่หัวหน้าน้อยเพิ่นแหม
ศีลวาสนา ก็อยู่ในแท้
บ่เห็นติอ๋อมาสูนเพิ่นก็เลยสิฝันบ่ดี เนี่ย
บ่แม่นหัวหน้า
เอ้าเมื่อวานนี่คือจั่งไปส่งผู้หนึ่งอยู่
บ่แม่นหัวหน้าน้อย
ป๊าด
เอ้าเอ้าส่งไผ
พี่น้อง พี่น้องถามมาหลายเมื่อคืนนี่เพิ่งเห็น
ส่งส่ง
ส่งส่งผู้สาวเหรอ
เพิ่นว่าเพิ่งเห็นนีโน่เพิ่งเห็นนีโน่มุมนี้ว่าซั่นคนเบิ่งพี่น้องเบิ่ง4-5หมื่นคราวเดียวเมื่อวานนี่
ว่าสิให้ติปนักดนตรีบ่ให้ดอกซั่น
คิดฮอดบ่ไปส่งไปส่งมาแล้วคิดฮอดบ่คิดฮอดป๊าดพี่น้องเบิ่ง4-5หมื่นคราวเดียวเมื่อคืนนี่
ไปส่งผู้สาวว่าเดี๋ยวนี้แม่นี่แม่
โอ้แสดงว่ากระแสมาแล้ว
กระแสแรงอีหลีนีโน่นีโน่กับหงฟ้า เอื้อยหงฟ้า
ก็ซ้ำได้กำแล้วล่ะเมื่อคืน
เอ้าเนี่ย สรุปแล้วมือเลานำเดะนี่
โยมันนี่ผมไปว่าบ่บ่ว่ามือนั้นผมเห็นไอ้ชีโอ้บ่
จับเบิ่งดู
บ่มัน
ได้เจออ้าถึง
เนี่ย
ได้หยิกอยู่
โอ้ยยังที่กางเกงเขาอะเว้ยกางเกงเขาอะ
เฮ้ย เนี่ย ยังบ่ทันแล้วบ่นอนแม่นบ่มื้อนี้พู้นน่ะเพิ่นไปดู
ตะเกาตะเกาเล่นเลิกแล้วตะเกาบ่คือบ่เคยเห็นพระเอกโบเราเราเรามาจากมาจังสี่จักเทื่อดิ
บ่เห็น บ่ยามยะแนมเห็นนำมาบัดนี้มันจั่งใดมาดูดวงให้เขาเฉยอยู่นี่
น้องเคย ให้น้องเคย นั่นน้องเคยเจ้า
จักคน ผู้ใดแหน่ในหั้นแม่นเบิดบ่แม่นเบิดเลยติ
ใครก็ได้ว่าทำไม
ใครก็ได้
บู๊ยมาโลภแท้
จะพ้องตามด้วยตีมือนี่ตามด้วย
ป๊าดโอ๊ยเพิ่นเพิ่นถามเพิ่นมีหม้องนอนบ่ก็ถามเพิ่นติล่ะ
พวกลุงนี่เคยร่วมงานกับฟอข้าเจ้า
คือรู้จักฮอดพ่อเพิ่น
เอาเคยเล่นตลกกันเนาะยายเนาะปีแรกของมานี่
อ๋อ แสดงว่าเพิ่นเคยร่วมงานกัน พรหมลิขิตบ่นี่คนกลับมาหากันอีกนี่ อย่าเขา เอ่อ คันบ่มีหม้องนอนก็อย่าเอิ้นเพิ่นดอกแต่แมงวันบินเข้าไปก็ตายอยู่ เอาฮอดขนตาบ่ขนตา
โอ้ยเดี๋ยว
เอาขนตาบ่นี่ เอาเนี่ยป๊าดโจทย์มันคือหลายแท้
นี่ตบแม่ตบให้คนเมืองรู้
เอา
ครับเลย
อีกผู้นี้ก็ผู้นี้ก็อีกตินี่ เอา
นี่บ้านมันนะ
มาตามกลับบ้านแล้ว
กูเมียมา
ป๊าดสามีมาตามฮอดบ้าน
บ่ย่านข่อยอยากอายคน
ผู้นี้แม่นอีกอยู่บ่นี่ ผู้นี้อาจารย์แม่นอีกอยู่บ่นี่ เนี่ย
เฮ็ดอีหยังจะเป็นบ่ย่านข่อยบ่อยากอายหมู่อยากอายพวก
เออ
เงียบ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 
ไปหนาข่อยแน่
เออ
เออ
เอาจั่งใดน้อบาดนี้น้อ
เคลียร์กันเลยหันมันสิบ่แล้วมื้ออื่นก็ไปเอิ้นผู้เฒ่ามาเว้ากัน
เออเออแน่ๆๆอิงบาดนี้ศึกหนักแล้วตายแท้เฮ็ดจั่งใดล่ะจั่งสิอันนี้สิลงเอยจั่งใดบัดนี้ เอ้า เอาอยู่บ่ขนตานี่เอ้า
คนตาผู้ใดอี
ขนตาข้อยอะ
เอาไปเฮ็ดหยัง
เอาเพื่อเจ้าได้ติดยามเขาแมวล่าแมวเล่อ
โอ้คนตาบางโอ๊ย
หนาอยู่ เขาเมือเบิดแล้ว <laughs> แฟนเอิดเติดบ่นะกำลังเก็บของ
เฮ้ย
กำลังเมือ
ผู้ใดเก็บอ
ดิเต้นพี่แอนกำลังีเก็บของ ทีมงานเบื้องหลัง โอ๊ยบ่าวผู้ไทก็เมือเบิดแล้ว อะไร
บ่าวผู้เหลือ
ป๊าดไมค์คือมีแต่ลิปสติกแท้นี่มาขูดเอาไปทาแหน่เปหยัง เนี่ย อีกแล้วตินี่ นอนไสนี่ นอนไสมื้อนี้ มันมันแพงบ่
ส่งให้แล้วนะ
โอเค เอาแล้วเซฟแล้ว
สวยไหม
อันรูปแต่ว่ารูปรูปตอนตอนบ่เปิดไฟน่ะบ่งามปานใดแม่นรูปรูป
ไม่รูปล่าสุด แต่งฉันแต่งให้แล้วฉันแต่งให้แล้ว
อุ๊ยอันนี้ยังบ่เบิ่ง
ฉันแต่งให้รูปสามรูปนี่
อ๋อ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาใหม่จะจะเอาไว้ได้อันใหม่ดู
ไม่ล่าสุด
ขอบคุณ ขอบคุณพี่จวงนะครับ ที่เป็นคนถ่ายรูปถ่ายอะไรให้สวยมาก ๆ
พี่น้องกราบเรียนเชิญ
เฮ้ย มันวันที่ 18บอกข่าวมันใน 18
นั่ง บ่เป็นตาใส่เนาะซ่องเนาะปาอำนาจ
คือว่าจั่งซั้น
งานแต่งเจ้าบอก
อืม
ยายปุ๊กลุกพะนะ
โอ้ย
ผู้ใดอีก
อีอ่ำ
โอ้
อืมจั่งใดจั่งเขียนคำว่า
เป็นตาบ่ใส่ให้ยายปุ๊กลุก
เออยาย
ถ้าถ้าน้องปุ๊กลุกนี่ใส่บ่
ใส่มาเป็นพันพู้น
เออเนาะของข้อยยังว่าพระเอกโบ้อยู่เดะแต่ของข้อยเจ้าของเจ้าคือเป็นยายปุ๊กลุกจั่งซั้น
เออเอาป๋าสวัสดีค่ะ
โอ้หวัดดีหวัดดีหวัดดี
กลับมาแล้วพ้อกันอีกแล้วป๋าแขก
พ่อตอน
คุ้นหน้าคุ้นตากันดีพี่น้อง
มาเรียนขนมไผ่บ่
ฮะ
คุ้นหน้าคุ้นตากันดีพ้อสวัสดีสวัสดีได้พ้อกันเนาะ
อ่า
ขอให้ได้พ้อกัน
บ่ได้ไปไสอยู่กับหลานอยู่
แข็งแรงคือเก่า
บ่ขอให้ได้พ้อกัน
คือเก่านั่นล่ะ
ขอให้ได้พ้อกันยาวๆได้ออกงานยาวๆเนาะพ่อเนาะให้มันเซามันนั่นซะเราก็ได้
ครับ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  อดเอาตัวเฮ็ดจั่งใด
แม่น
เราก็บ่มีงานทำเงินบ่มีใช้
อยู่นี่ก็บ่ได้เดินสายนำกันแหล้วเนาะ คันได้คันมันได้ช่วงได้เซาก็ได้ไปก็ได้ไปนำกัน
แม่น สวัสดีครับ
แม่น
มันรับจ็อบอยู่หยังอยู่เจ้ามันใครอยู่เด้
กลับมาแล้ว แม่นอยู่คันได้เดินสายก็ได้ไปนำกันก็ได้ได้หากินนำกันเนาะ
หมู่นั่นจัง บุกลุกนั่นสวยกว่าเก่า
สวยกว่าเก่าเบ้ย
หุ่นดี
พวกลูกกลับแล้วเหรอ
บ่เห็นหน้าหลายเดือน
อ้าวปุ๊กลุกกลับแล้วเหรอพะนะ
ขอบคุณครับ
พ้อกันแม่
ตอนนี้เหรอ
บ่นอนหอ
เขาก็มาแจกซองเนี่ย
หอระฆัง อะไรครับ
เขามาแจกซองงานแต่ง
ยืนเหลือจะชี้ปัญหา
งานแต่งพวกลูกกับโบ้
บ่มีแล้ว
เบะเบะ
บ่มี มีแต่อยู่ในมาลัยพู้นบ่ได้แกะ ฮะ
งานแต่งห้องสองคนเชิญเล่าอยู่บอกพี่ พี่ไปไหมล่ะ
พี่ ชวนชวนปุ๊กลุกบ่
บอกเชิญนะ
อ้าว
เอา
ไม่ไปพะนะ
แดงหนัก
เอามื้อเราจั่งว่ากันไปกินหยัง แต่ว่ามากินเนื้อย่างอยู่นี่เดะล่ะ
เอาเขาไม่ให้มากินเหรอนี่
เออ เราก็มากินเนื้อย่างพรุ่งนี้
ได้มันหลายวันแล้วที่เดี๋ยวเขาน่าจะมากินอืม
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมากินด้วยอยู่
โอเค
สิซื้ออั่น เฮ้ย คันคันบ่คันบ่มีน้ำอัดลมเดี๋ยวสิซื้อมาสมทบเพิ่นเออ
เราเรา เราเราเราเป็นเจ้าภาพกันไหม
เออ เรา
มือวันนู้น
เออ คันซั้นเราออก อันน้ำอัดลมป่ะ คันมี เดี๋ยวเราเบิ่งคนก่อนมื้ออื่นว่าเท่าใด เราจั่ง เราจั่งเอารถไปเอามา
โอเคออกออกซ้ำนี่กับมือนี่ก็ได้นะโอเค
เออ โอเค บ่ บ่ ผู้ละบ่หลายดอก เราก็เลี้ยงทีมงานเลย
เฮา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 เป็นเจ้าภาพ
ใช่ ๆ ๆ
น้ำดื่ม
โอเค
นี่จากน้ำก็ได้อิ่มคือกันนั่นแหละ
เออนั่นล่ะ
กินข้าวมันต้องมีน้ำล่ะเนาะ
เราก็จะได้ ได้บุญ
มันขึ้นยางขึ้นนักเลงเถอะนี่มันเป็นยางว่าเนาะเฮ้อ
นั่งไหนก็ว่า
ลงควงลงควงอยู่ทางยางเพิ่นน่ะ
เออ
ไปเดินทางกลับก่อนลำลาคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อฝันดีทุกคนนะครับเบ้ย。